สำหรับประสบการณ์นะคะการสอบนะคะขับรถนะคะใบขับขี่ของประเทศนอร์เวย์ของเรานะคะหลังจากที่ เราเรียนจบนะคะ หลักสูตรทุกอย่างนะคะที่โรงเรียนกำหนดแล้วนะคะแล้วก็อันดับแรกก็คือต้องสอบ teori ผ่านก่อนนะคะถึงจะสอบขับได้พอเรียนจบหลักสูตรนะคะทั้งหมดแล้วนะคะครูก็จะจองนะคะ วันเวลาสอบให้หลังจากนั้นนะคะก็วันที่เราจะไปสอบขับรถกับขนส่งนะคะ เอ่อเราก็ไปกับครูที่โรงเรียนนะคะแล้วก็ เอ่อเพราะว่าเราจองนะคะเขาเรียกอะไรเช่ารถนะคะที่เราขับอะค่ะจากโรงเรียนนะคะสอนขับรถก็วันนั้นก็ไปกับครูนะคะแล้วก็ก่อนที่จะไปสอบขับรถกับขนส่งนะคะก็ ขับรถกับครูกับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขับไปตามเส้นทางที่ครูบอกนะคะก็ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบนาทีนะคะก็หลังจากนั้นนะคะก็ขับไป ที่ขนส่งนะคะแล้วก็ ครูก็ให้เรานะคะรอนะคะเจ้าหน้าที่ ขนส่งนะคะที่เราเรียกว่าเซนซูนะคะเราจะไม่รู้นะคะว่าใครเป็นเซนซูของเรานะคะเราก็มีหน้าที่รอที่รถนะคะก็หลังจากนั้นนะคะก็เซนซูก็จะมาหาเราแล้วก็ถามว่าเออ ใช่ชื่อนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเราก็โชว์พาสปอร์ตนะคะแล้วก็โชว์ใบเขาเรียกอะไรคะบัตรประจำตัวที่อาศัยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ เพื่อยืนยันตัวตนของเรานะคะก็หลังจากนั้นเอ่อก็ แนะนำตัวชื่ออะไรเงี้ยค่ะเซนซูหลังจากนั้นก็จะมีอยู่สองคำถามนะคะที่เซนซูจะถามเรานะคะซึ่งเป็นคำถามอะไรก็ได้นะคะที่เราซึ่งเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะทุกคนเพราะว่าคือเซนซูมีสิทธิ์ที่จะถามเราเกี่ยวกับเรื่องรถหรือเรื่องอะไรทุกอย่างเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วบังเอิญว่าเราโชคดีมากนะคะเราได้คำถามเอ่อ เกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝนนะคะคำถามแรกนะคะก็คือถามว่าเออเราจะรู้ได้ไงว่าที่ปัดน้ำฝนนะคะมันมันใช้การได้ดีนะคะทีนี้ เราก็อึ้งไปนิดนึงนะทุกคนคือเราเข้าใจคำถามนะแต่ว่า มันเหมือนกับแบบเอ๊ะจะจะแสดงให้ดูยังไงนะคะพอดีก็นึกขึ้นได้ก็เลยบอกว่าเอองั้นเราก็เข้าไปที่รถนะคะแล้วพอเราเข้าไปนั่งในรถนะคะทีนี้เราก็สตาร์ทแล้วเราก็เขาเรียกอะไรคะทำเอ่อ กดที่ตัวปัดน้ำฝนนะคะเราบอกว่าคือเราก็ กดตรงนี้นะคะถ้ามันใช้การได้ก็คือที่ปัดน้ำฝนมันก็จะปัดแล้วก็หมุนนะคะ เซนซูก็บอกว่าก็ถูกต้องนะคะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือถามว่า เขาเรียกอะไรน้ำอะที่มันทำความสะอาดหน้ากระจกอะตรงที่ปัดน้ำฝนอะมันอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็บอกว่าอยู่ที่ห้องเครื่องนะคะ motor room นะคะ ก็คือถูกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอ ถามคำถามสองคำถามเสร็จนะคะ ก็ ครูก็ถามว่า พร้อมหรือยังนะคะ ที่จะขับนะคะ <laughs> เราก็บอกว่าพร้อมนะคะ ก็ มีการอธิบายเล็กน้อยนะคะว่าให้ขับตามเส้นทางที่ ครูหรือเจ้าหน้าที่ขนส่งบอกนะคะ ก็ถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรก็ให้ถามได้นะคะ ตรงนี้ก็คือตกตกลงกันนะคะ ก็ถ้าตกลงกันเรียบร้อยก็คือออกนะคะขับรถไปเลยนะคะ ตามที่ เซนซูบอกนะคะ ก็ เราก็ขับไปเรื่อยๆนะทุกคน ซึ่งวันนั้นน่ะแปลกมากเราเรา เรา บอกไม่ถูกอะทุกคนคือเหมือนเราแบบสบายสบายมากเหมือนเราไม่เก่งเลย แต่ทำไมเวลาที่เราเรียนนะคะ ทุกคนเรียนขับกับครูอะที่โรงเรียนอะ ทุกครั้งอะเราจะเก่งมากเลย เราก็ไม่เข้าใจนะ มันทำให้เราคิดว่าถ้าเราไปสอบขับกับเซนซูเราต้องเก่งแน่แต่ผิดคาดค่ะทุกคนเราไปขับ สอบขับกับเซนซูเราแบบสบายสบายมากแบบไม่เก่งไม่อะไรแล้วแบบ แล้วเซนซูเขาก็ snill อะคือเหมือนเขาน่ารักแล้วเขาก็ยิ้มนะทุกคน แล้วพอขับไป ตามเส้นทางนะคะ ที่เซนซูบอกนะคะ ใช้เวลาขับประมาณ น่าจะประมาณ เก้าสิบ นาทีนะคะ เหมือนที่เราเรียนขับรถนะคะ ที่โรงเรียนประมาณนี้ค่ะประมาณ เก้าสิบ นาทีนะคะ ก็จะขับ ทุกอย่างเลยนะคะที่เราเรียนจบมานะคะก็ มีทั้งขับทางแคบนะคะ ขับเอ่อมอเตอร์ไวย์นะคะ ขับในเมืองนะคะ แล้วก็คือทุกอย่างค่ะรวมกันหมดนะคะ วงเวียนอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะเจอหมดเลยนะคะ ที่เราเรียนในหลักสูตรการขับรถนะคะ แต่ว่ามันจะออกไปนอกเส้นทางนะคะ แล้วแต่ครูบอก พอขับใช่ไหมคะ พอถึงเวลาเหมือนกับว่าเออเราประมาณ เก้าสิบ นาทีนะคะ ในทีนี้ก็ครูก็ให้ขับกลับมาที่ขนส่งนะคะ แล้วเซนซูนะคะก็ถามว่าเธอคิดว่าเธอขับเป็นยังไงวันนี้นะคะ เราก็ ตอบไปตามจริงนะทุกคนคือ เราคิดว่าเราขับดีเราก็บอกว่าเราวันนี้เราขับดีที่สุดแล้ว เราขับแบบทุกอย่างที่ฉันเรียนมาวันนี้คือฉันเอามาใช้แล้วก็ฉันคิดว่าฉันขับดีที่สุดแล้วนะคะ และเซนซูก็บอกว่าเออ bestått นะคะคำว่า bestått ของ norsk นะก็คือผ่านนั่นเองทุกคนตอนนั้นก็คือแบบหูดับมากนะทุกคนเหมือนมงลงอะทุกคนคือแบบรอเหมือนนางงามนะคะ รอวินาทีสุดท้ายที่ประกาศว่าเออแบบใครได้ตำแหน่งอะทุกคนประมาณนั้น แล้วเราก็ไม่ได้ฟังเลยนะที่เซนซูทวนนะว่าเออมีอะไรบ้างคือแบบมันหูดับไปอะทุกคนแล้วพอ บอกว่าผ่านใช่ไหมเออเซนซูก็แบบเหมือนเออแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็แบบว่า grat gratulerer นะคะ ก็ลงจากรถไปนะทุกคน เราก็ยังแบบ ยังยังแบบเขาเรียกอะไร ยังแบบตื่นเต้นน่ะ เออ มงลงอ่ะ แบบทำอะไรไม่ถูกอ่ะ จนแบบ เออ เราก็ออกมาจากรถใช่ไหมแล้วทีนี้ครู ครูที่โรงเรียนที่เขารออยู่ที่ขนส่งเขาก็มาถามว่า เออ เป็นยังไงบ้างนะคะเราก็บอกว่าเราผ่านนะคะ แล้วครูก็แบบ เออ ยินดีด้วยเลยนะทุกคน ซึ่ง จะบอกเลยนะเพื่อนๆว่ามันเป็นอะไรที่ เราภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับใบขับขี่ของประเทศนอร์เวย์นะคะ เพราะว่าคือมันมันไม่ใช่แค่เราจะขับรถได้ขับรถเป็น แต่เราต้องขับรถให้ถูกกฎและก็ขับอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ ก็ดีใจมากๆ เพราะว่าคือ เพื่อนนะคะ เพื่อนบางคนนะคะที่ไปสอบนะทุกคนก็ไม่ได้ผ่านนะ คือจะบอกว่าการสอบ ใบขับขี่ที่ประเทศนอร์เวย์มันเป็นที่ตัวเราด้วยเรื่องดวงแล้วก็อยู่ที่เซนซูด้วยนะคะว่าเขาจะประเมินเราว่าเราขับปลอดภัยไหมเพราะบางคนอ่ะคือขับเก่งก็จริง บางทีขับถูกกฎอ่ะทุกคนแบบ วงเวียน เข้าวงเวียนหรือขับอะไรที่แบบตามกฎแต่เขาดูแล้วเหมือนความปลอดภัยมันก็มีส่วนคือทุกอย่างมันต้องแบบ ทั้งหมดอ่ะขับถูกกฎแล้วก็ขับปลอดภัยนะคะ ซึ่งเราก็ผ่านมาได้นะทุกคนนี่แหละค่ะก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสอบใบขับขี่นะคะ ที่ประเทศนอร์เวย์ซึ่งเราใช้การสอบแค่ครั้งเดียว แล้วก็ ครั้งแรกครั้งเดียวก็ผ่านเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะที่กำลังจะ เตรียมตัวสอบขับรถนะคะ ก็ ขอให้มีสตินะคะ แล้วก็ทำตัวให้สบายๆเหมือนเราคิดว่า เราขับรถคนเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราคิดว่ามีครูหรืออะไรนั่งไปด้วยบางทีเราจะเกร็งให้คิดว่าเราขับคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะที่ตั้งใจที่จะสอบนะคะ ขอให้ผ่านนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์นะคะกับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ